หกหกหก
หกหลัก
ชะตากรรมมนุษย์เงินเดือนตอนซวย
นี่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 มานี่มานี่มานี่นี่เลยพี่เพิ่งไปถอยมาตัวท็อปชิปรุ่นล่าสุดฮาร์ดดิสก์สองเทเต็มคาราเบลนี่
ต้องแพงแน่เลยพี่กี่หลักอ่ะ
หกหกหก
หกหลัก
หกหมดแล้วของกูอะไรวะเนี่ย โทรศัพท์กู โอ้โทรศัพท์กูหัวก็เจ็บ
รายจ่ายที่ไม่คาดฝันให้ต้องเสียซ้ำซ้อนน่ะเกิดขึ้นได้เสมอแหละ
อุ้ย
ให้ปลาช่วย
ช่วยยังไงอะ
ช่วยบริหารจัดการเงิน ให้มนุษย์เงินเดือนเป็นมนุษย์เงินดีไงครับ นี่เลยสินเชื่อบุคคลไทยเครดิต ดอกเบี้ยต่ำสุด แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด แปด เดือน กู้ได้สูงสุด สอง ล้านบาท ใช้สตางค์อย่างมีสติกันนะครับ
ครับ
สินเชื่อบุคคลไทยเครดิตช่วยชีวิตมนุษย์เงินเดือน